สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะในช่องของพิมพ์เพชรยนต์นะคะคุณลูกค้าสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะคะ ที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นรถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ สีนี้ราคานี้นะคะ พิงมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ 1.8G นะคะ ปี 2012 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 310,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถออกช่วงปีใหม่นะคะ พิงมารีวิวแนะนำคันนี้ให้กับคุณลูกค้าได้ใช้งานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ รายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบสีเทานะคะ ตัดด้วยรังผึ้งสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ คุณลูกค้าได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 5245 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่างนะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้ามาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2020 นะคะ ได้แม็กขอบ 16 นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะได้ยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคุณลูกค้าขอบของเขาจะได้เป็นขอบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะคุณลูกค้า เป็น Corolla Altis นะคะ เป็นเครื่อง 1.8G นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลัง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นสีเทาสีหายากนะคะ นานๆทีจะเข้ามานะคะ เป็นรถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ คุณลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ 1.8G นะคะ ปี 2012 คันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 310,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง4บานเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะเป็นสีเทานะคะ คุณลูกค้าตัดด้วยสีดำนะคะ ช่องด้านล่างจะเป็นช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ มาพร้อมกับปุ่มไฟตัดหมอกนะคะ คุณลูกค้ากระจกพับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้พวงมาลัยสีก้านนี่เองนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ เครื่องเล่น CD นะคะแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงกลางเลยนะ คุณลูกค้าเขามีช่องใส่แก้วน้ำมาให้อีก2ใบนะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในนะคะ จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ คุณลูกค้าเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะ ตรงกลางนี่เลยนะคะ เขาเป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ พื้นที่กว้างขวางด้วยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มีที่พิงแขนมาให้นะคะ ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ เป็นพรมสีดำนะคะ แล้วก็เป็นพรมของโตโยต้ามาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะออปชั่นฟังก์ชันของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะริ้วรอยต่างๆนะคะ ไม่มีนะคะ คุณลูกค้าไฟติดทุกดวงนะคะ ไฟติดทุกดวงเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของภายในนะคะ เรามีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งตัวเบาะนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารเบาะของผู้โดยสารก็มีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถราคาถูกผ่อนสบายออก เขาเรียกว่าออกช่วงปีใหม่นี้นะคะ พิงก็มารีวิวแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ ได้รู้กันเลยว่าบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นรถที่ราคาถูกคัดเกรด A ทุกคันนะคะสำหรับวันนี้นะพิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูว่าคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ถูกใจใครหลาย ๆ ท่านก็โทรสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้างนะคะน็อตเดิมนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆไม่เสื่อมสภาพ นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวนี้กันเลยนะคะ คุณลูกค้าที่เก็บสัมภาระของเขานะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเขามีถาดรองมาให้ด้วยนะคะ เป็นถาดรองของอัลติสเลยนะคะ คุณลูกค้ามีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆนานาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูอุปกรณ์กันบ้าง อุปกรณ์ก็ครบเครื่องนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆรอยเม็ดอาร์ตซิงก้านมะพร้าวต่างๆ นี่คือเดิมๆเลยนะคะ รถของเรารับประกันได้นะคะคุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆด้านหลังนะคะ ไม่มีนะคะคุณลูกค้ายางก็ได้เป็นยางเดิมๆไม่ขาดไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพนะคะ ดูในส่วนของตัวน็อตเช่นเดียวกันเลยนะคะน็อตเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะน็อตเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับ ไฟส่องป้ายได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ5245นะคะ ชุดแต่งนะคะ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวสปอยเลอร์สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เติมน้ำมันอยู่ที่แก๊สโซฮอล์นะคะ E9 E85 91 นะคะ 91 ขึ้นไปเติมได้นะคะเบนซิน 91 ขึ้นไปเติมได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Altis คันนี้นะคะ ชุดแต่งรอบคันราคาถูกผ่อนสบายนะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงปักหมุดเบอร์โทรไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ
มาค่ะ
ดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตนะคะ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าแบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ รอยแต้มสีจากตัวน็อตเลย รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้านี่เลยจุกยางต่างๆนะคะ รอยแต้มสีจากตัวเครื่องนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ ขนาดของตัวเครื่องอยู่ที่ 1.8 นะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ของฝากระโปรงนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มี warranty จากบริษัทอีก 30 วันด้วยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ จะมีการเช็คน้ำมันเครื่องไฟแอร์นะคะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ สังเกตได้เลยเป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Altis นะคะ 1.8G นะคะ ปี 2012 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 310,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันไหนรุ่นไหนปีไหนนะคะ สอบถามรายละเอียดพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ และพิงจะพาคุณลูกค้ามารีวิวนะคะ ดูรถเข้าใหม่คันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ